สวัสดีนะครับแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านครับวันนี้นะครับมาพบกับ ช่อง มวยเด็ดสามดาวโดยต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ พี พี ที วี ทางช่องสามสิบหกนะครับเริ่มชกประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกท่านคู่ที่หนึ่งนะครับเป็น เจ้าแสนเก่งสโชคมีชัยนะครับจะชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พบกับเพชรแก้วฟ้าเกียรติชัชนันนะครับ เจ้าแสนเก่งนะครับอายุสิบหกปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบ น้ำหนักมาเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก นะครับเป็นมวยจากสงขลาชกมายี่สิบครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลเป็นมวย ฝีมือนะครับเป็นมวยฝีไม้ลายมือดีตั้งรับจับทางนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสโชคมีชัย ฟอร์มหลังของเจ้าแสนเก่งนะครับแพ้คะแนนฉลามทองปอเพลพัฒน์ที่ ช่องเจ็ดสีนะครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่แสนเก่ง ห้าสี่ ส่วนคู่ชกของเขานะครับเพชรแก้วฟ้าเกียรติชัชนันเป็นมวยจากร้อยเอ็ดนะครับอายุยี่สิบสี่ปี หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับส่วนสูงของเจ้าเพชรแก้วฟ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ชกมาประมาณสามสิบครั้งนะครับฟอร์มหลังก็ แพ้คะแนนฉลามเพชรนะครับ แพ้คะแนนฉลามเพชรที่ช่องเจ็ดสีนะครับสไตล์ชกของเจ้าเพชรแก้วฟ้านะครับเป็นมวยโครงเคงนะครับสูงยาว แต่ว่าแทงเจ็บนะครับเด็กคนนี้ผมมองว่าแทงเจ็บอยู่ที่การยืนระยะนะครับเด็กคนนี้ต้นๆเนี่ยมีแข้งมีหมัดเดินหน้าแทงเข่าแต่ติดโครงเคงนะครับติด ความเป็นมวยน้อยนะครับแต่หัวจิตหัวใจดีเยี่ยม เป็นมวยจากร้อยเอ็ดนะครับไปซ้อมอยู่ที่อุบล ชกมาประมาณสามสิบครั้ง คู่นี้นะครับห้าสี่อยู่ที่แสนเก่งโสโชคมีชัยคู่นี้ผมมองไปที่ เพชรแก้วฟ้าเกียรติชัชนันนะครับมวยตัวนี้นะครับขอแค่ แทงได้นี่แทงเจ็บแทงแหลมมากๆแล้วครับผมเคยเห็นน้องชกที่ช่องเจ็ดสีครั้งหนึ่งครับวันนั้นพลิกชนะน็อกด้วยนะครับน็อกยกที่สาม สองยกเกือบจะไม่รอดพอเขาตั้งลำได้นะครับเดินแลกเดินแทงทั้งศอกทั้งเข่าก็สามารถเอาชนะน็อกคู่ชกได้ เมื่อปีที่แล้วนะครับที่ผมไปเห็นน้องมันชกนะครับคู่นี้นะครับชอบไปที่เพชรแก้วฟ้านะครับจะเดินหน้าเสียบเข่า มีทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกครับบดเบียดเอาชนะเจ้าแสนเก่งไปได้ คู่นี้ ห้าสี่ รองไปที่ เพชรแก้วฟ้านะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นเจ้าโอชิพบกับพรสุเมธนะครับโอชิเนี่ยถามว่าโอชิเนี่ยผมไม่รู้จักเลยนะครับ น้ำหนัก ชกที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ เจ้าโอชิมา หนึ่งร้อย ยี่สิบหกจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด ส่วนพรสุเมธนะครับมา หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ตลาดหลักทรัพย์ สามสองที่พรสุเมธพรสุเมธเนี่ยผมเคยเห็นฝีไม้ลายมือชกศึกเพชรยินดีประจำนะครับคู่นี้นะครับ สามสอง ให้ต่อไปที่พรสุเมธนะครับจะ เอาชนะเจ้าโอชิไปได้นะครับ ส่วนคู่รองประจำรายการนะครับ มวยคู่รองน้องคู่เอกเพชรเหนือ เพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่นะครับพบกับเอกมงคลสิทธิ์ทองปอนหรือว่าเอกมงคลนอนุวัฒน์ยิมนะครับเจ้านี้ก็หายไปนานเลยครับมวยฝีมือจากมหาสารคามครับเจ้าเพชรเหนือนะครับเป็นมวย ฝีไม้ลายมือดีนะครับตั้งรับจับทางเก่ง เป็นมวยครบเครื่อง อายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับเป็นมวยจากเพชรบุรีน้ำหนักชกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เพชรเมืองเหนือมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด ส่วนเอกมงคลนะครับ หายไปนานครับสำหรับเอกมงคลสิทธิ์ทองปอนครับเมื่อก่อนนี้เป็นมวยฝีไม้ลายมือดีมากๆนะครับศึกเพชรยินดีเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เนี่ยโอ้เอกมงคลนี่ถือว่าเบอร์ต้นๆเลยนะครับแต่จู่ๆก็หายไปนะครับเพิ่งกลับมา เจ้าเอกมงคลนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นมวยจากมหาสารคามนะครับ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายอาจารย์ทองปอนนะครับจีทองปอนหนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะครับก็มาพอดีนะครับเป็นมวยเก่าเก่าเกมนะครับสำหรับเอกมงคลถ้าได้ขยับขยายร่างกายสักไฟสองไฟเนี่ย เจ้าเพชรเมืองเหนือไม่ใช่คู่ชกของเขานะครับไม่ใช่คู่ชกของเอกมงคลนะครับตลาดหลักทรัพย์ห้าสามอยู่ที่เพชรเมืองเหนือคู่นี้ผมให้รองไปเลยนะครับรองติดดาวไปเลย เอกมงคลแพ้คือพลิก แพ้คือพลิกแพ้สามยกเพชรเมืองเหนือไม่มีสิทธิ์สู้เอกมงคลครับชอบไปที่เอกมงคลมวยรองติดดาวนะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกประจำรายการกลับมาแล้วนะครับสำหรับเพชรอัศวินสิทธิ์เจนิ่มหรือว่าเพชรอัศวินสิทธิ์สารวัตรเสือเจ้าวินมรัตนบัณฑิตนะครับช่วงหลังๆก็ร่างกาย กรอบนะครับโรยไปก็มีไปชกวันลุมพินีก็มีแพ้บ้างชนะบ้างตามภาษามวยอายุเยอะนะครับ แล้วก็กำศึกมานานสำหรับเจ้าวินนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับสำหรับเจ้าวินน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ครับมาจากชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เจ้าวินมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็ลดไป หนึ่ง ปอนด์นะครับ ฟอร์มหลังแพ้น็อกยกที่สองซาเวียสอเตสพันธ์นะครับสำหรับเจ้าวินตลาดหลักทรัพย์ สิบเอ็ด แปด กระดูกการผ่านมวยเก๋ากึกสำหรับเจ้าวินต่อยระดับแนวหน้าต่อยระดับแถวหน้าของประเทศไทยต่อยระดับคู่เอกช่องเจ็ดสี ระดับแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับเจ้าวินสิทธิ์เจนิ่ม ส่วนคู่ชกของเขานะครับเป็น สิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ สิงห์ปืนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยรู้จักครับอาจจะเป็นมวยรุ่นใหม่ไฟแรงอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์พอดีนะครับฟอร์มหลังแพ้น็อกยกที่สองปราบดา แอดสันปาตอง แพ้ปราบดาเนี่ยเอาปราบดามาเทียบกับเจ้าวินไม่ได้นะครับตลาดหลักทรัพย์ สิบเอ็ด แปด ที่เจ้าวินคู่นี้นะครับทีเด็ดสามดาวนะครับวินสิทธิ์เจนิ่มนะครับ ทีเด็ดสามดาวไปที่วินสิทธิ์เจนิ่มนะครับขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ทวนนะครับมวยรักมวยชอบนะครับ วันเสาร์ที่ สิบ มกราคมศึกมวยไทยเกียรติเพชร พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่เพชรแก้วฟ้าเกียรติชัชนันท์ชอบไปที่มวยรอง คู่ที่สองชอบไปที่ พรสุเมธนะครับ หนักแรงทุกลูกเก๋าเกมกระดูกการพันมวยดีกว่าคู่ที่สามชอบไปที่ เอกมงคลสิทธิ์ทองปอนนะครับสามยกไปก่อนแน่นอนครับเป็นรองห้าสามรองติดดาวไปครับ สามยกไม่มีแพ้สามยก น่าจะไปถึงสองหนึ่ง สามหนึ่งแล้วก็แล้วก็แต่งตัวสบายสบายนะครับคู่ที่สี่นะครับทีเด็ดสามดาวไปที่ เพชรอัศวินสิทธิ์เจนิ่มนะครับสวัสดีครับ